วันนี้ยินดีอย่างมากเลยนะคะที่ทุกท่านนะคะเห็นไหมคะว่างานของเราเนี่ยยิ่งใหญ่แค่ไหนเรามีคนเข้าฟังนะคะทั้งหมดมากกว่า เจ็ดร้อย กว่าคนนะคะ แต่ที่สำคัญไปกว่านั้นนะคะของทาง Dental Image เนี่ยมี สาม นะคะ สาม ทันตแพทย์ ซึ่งได้รับเลือกได้รับเลือกนะคะ มาเป็น speaker นะคะหรือมาเป็นผู้บรรยายมาเป็นผู้บรรยายให้กับงานอันยิ่งใหญ่ของเรานะคะสองคนที่เป็นผู้บรรยายนะคะก็จะมีคุณหมอคมศักดิ์นะคะท่านทันตแพทย์คมศักดิ์นะคะ ซึ่งเรารู้จักกันดีในนามของคุณหมอโชคนะคะ ส่วนอีกท่านหนึ่งก็คือคุณหมอธนกฤตนะคะทันตแพทย์ธนกฤตที่เรารู้จักกันดีในนามคุณหมอเซี๊ยะนะคะ ทั้งคู่เนี่ยมาเป็น speaker ในงานของเราด้วยนะคะ ส่วนอีกหนึ่งท่านนะคะ ซึ่งมาเป็น moderator ทันตแพทย์ณัฐดนัยนะคะ หรือคุณหมอปั่นนั่นเองค่ะ
This opportunity to develop our young speaker in the region, this is a really uh, amazing event. I respect further development with our all the speakers, and I, I really excited to work the, with the, the speakers from the Dentalimage, that we also can drive our Straumann and Neodent at the same time to the region with these speakers. I'm really happy and also you know, see more development with the team.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
อ่าผมหมอโชคนะครับ
ครับหมอตี้นะครับ
อ่าเราสองคนนะครับเป็น ซี อี โอ ของ Dental Image นะครับเป็นตัวแทนของหมอหมอทุกคนเรามากันในงานอะไรครับเฮีย
ใช่ วันนี้วันนี้ก็เป็นงาน Thailand Dental Implant Forum สองพันยี่สิบสี่ ที่จัดโดยบริษัท Straumann ประเทศไทย
ฉลองครบรอบ เจ็ดสิบ ปี
ใช่ วันนี้เป็นวันที่สองนะจะเป็นธีมของรากฟันเทียม Neodent
อ่า
นะครับ ซึ่งอยู่ใน Straumann Group
ครับ
ก็สำหรับปีนี้เองเนี่ยก็เป็นธีมในเรื่องของนวัตกรรมใหม่ของรากฟันเทียมคือเซรามิก implant หรือรากฟันเทียมสีขาว
อ่า
นะครับ วันนี้เนี่ยผมก็รู้สึกดีใจมากเลยนะครับ เพราะว่าในงาน Straumann Forum ครั้งนี้เนี่ยคุณหมอหลายท่านของ Dental Image เนี่ยได้รับเชิญมาเป็น
ครับ
speaker นะครับได้แก่คุณหมอธนกฤตก็มาเป็น speaker ในพูดในเรื่องของ part ของ Straumann Implant นะครับบี
บี แอล เอ็ก อ๋อ
แอล เอ็กซ์ นะครับ คุณหมอณัฐดนัยก็ได้รับเกียรติมาเป็น moderator ทั้งวันเลยในงานวันนี้ของตัว Neodent ด้วย
สวัสดีครับ ก็ผมหมอณัฐดนัยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่ในงาน Thailand Dental Implant Forum สองพันยี่สิบสี่ นะครับ จัดโดยบริษัท Straumann Thailand นะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับ ก็ได้รับเกียรติจากทางบริษัท Straumann นะครับ ให้ขึ้นไปบนเวทีทำหน้าที่เป็น moderator ในงานนะครับ ซึ่งก็มีหน้าที่ประสานงานต่างๆ ระหว่างทีม speaker จากประเทศเยอรมันนะครับ แล้วก็ทางทีมงานของ Straumann นะครับจัดคิวต่างๆ ในการ present case แล้วก็ lecture ต่างๆ ครับผม
ครับวันนี้ก็ ยินดีมากๆนะครับ ได้รับเกียรติของการไปพูดบนเวทีนะครับนำเสนอให้กับคุณหมอ หกถึงเจ็ดร้อย คนนะครับ เพื่ออธิบายว่าการที่เราใช้รากเทียมของ Straumann เนี่ยให้เกิดประโยชน์กับคนไข้สูงที่สุดเนี่ย ทำอย่างไรนะครับ แล้วก็มีการติดตามผลที่ยาวนานนะครับทำให้คนไข้มั่นใจได้ว่ารากเทียมที่เราใช้เนี่ยก็จะใช้ได้นานยาวนานคุ้มค่านะครับสำหรับการทำรากฟันเทียม
แล้วก็ที่สำคัญอย่างยิ่งคุณหมอโชคเองวันนี้ก็มีโอกาสที่จะได้มาพูดในเรื่องของ Expert Sharing นะครับ ประสบการณ์ของการใช้รากฟันเทียมที่ใหม่ที่สุดในปัจจุบันคือรากฟันเทียมเซรามิก
ครับ
นะครับ
ก็ต้องตอบว่าได้รับเกียรติจากทางบริษัท Straumann Thailand นะครับ ในนามของ Neodent เนาะให้พูดเรื่องเกี่ยวกับ C Implant เนาะก็คือ Zirconia Implant รากเทียมสีขาว หลายคนอาจจะเคยได้ยินมาบ้างในคลิปหมอโชคนะครับ ต้องตอบว่าเป็นนวัตกรรมที่ใหม่ แน่นอนในการนวัตกรรมที่ใหม่เนี่ยอาจจะยังค้างค้างคาใจอยู่วันนี้ผมก็จะมาพูดใน Expert Talk ว่า เราทำไมพี่หมอโชคถึงเลือกใช้ แล้วจำนวนเคสเทคนิคการทำหรือข้อ concern อะไรเนี่ยก็จะมาพูดเล่าให้คุณหมอใน stage ฟังว่าเออเวลาเราคิดในการฝังรากเทียมสีขาวเนี่ยคิดอย่างไรนะครับ ก็คงประมาณนี้เป็นเกียรติมากๆเลยนะครับ
ถ้ามีโอกาสลองฟังดูนะครับ เพราะว่าได้แอบได้ข่าวมาว่าจริงๆแล้วคุณหมอโชคตอนนี้เนี่ยได้รับข้าวข้อมูลมาจากเมื่อวานอัปเดตกับผู้บริหาร Straumann นะครับ ตอนนี้คลินิกเราโดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณหมอคมศักดิ์เนี่ยก็ได้ฝังรากฟันเทียมเซรามิกตัวนี้มากที่สุดในเอเชียแปซิฟิก area ของ Straumann แล้ว ก็ดีใจด้วยนะครับหมอโชคนะครับ
อ๋อขอบคุณครับ ก็ แอบดีใจนะครับ แต่ว่าสิ่งต้องขอบคุณนะครับ จริงๆไม่ได้เพราะหมอโชคเก่งเนาะเกิดจากความไว้วางใจของคนไข้ที่มีต่อหมอโชคแล้วก็ Dental Image The Dent นะครับ เราก็ช่วยกันทำคนไข้เนี่ย แล้วคนไข้ก็ไว้วางใจเรา เป็นนวัตกรรมที่ใหม่ก็ต้องบอกว่ามันดีจริงนะครับ เราก็ใช้ในคนไข้นะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันในงานนะครับ
สวัสดีครับ
อ้าว ตกลงมาฟังพี่โชคหรือมารอรับลาบูบู คำถามสุดท้ายครับ